ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเนมคอสเอชนะคะ แล้วก็มากับเอ่อหยุนจินคนสวยค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบูนะคะ แล้วก็มาเปิดบูธด้วยค่ะ ชื่อบูธว่า ชื่อบูธอะไรวะ
Support
อ๋อ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
เออ อย่าลืมไป support นะคะ
ก็ฝากรบกวน support ด้วยนะคะ อยู่ตรงนู้นค่ะ
พิกัดบูธตรงไหนดีคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
มีเป็นรูปสี่คูณหกนะคะใบละห้าสิบบาท แล้วก็ เอ สี่ ยี่สิบบาทค่ะ แล้วก็ฝาก กดรับชมด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้ก็มาเสียงไม่ค่อยพร้อมหน้านะคะ เพราะว่ายังป่วยอยู่เลยก็ถ้าเสียงแข็งก็ขอโทษด้วยนะคะร้องได้แค่ครึ่งเพลงค่ะ ขอบคุณค่ะ
神女劈冠到这里本该接近尾声，但今日我再添一点。
อากาเปรบมือหน่อยค่ะ
เออฝากบูธอีกรอบนะคะ เออบูธ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ด้วยนะคะ มีภาพสี่คูณหกนะคะ ใบละห้าสิบบาท แล้วก็ภาพ เอ สี่ ใบละร้อยยี่สิบค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค เรียบร้อยค่ะเสียงปรบมือให้กับ S แล้วก็วูวูด้วยค่ะ อย่าลืม